แสร็จแล้วมันก็จะมีอยู่หลายเมนูด้วยกันเนาะก็ค่อยๆไล่ทาไปนะครับตอนแรกเราทําเป็นเมนูแรก<_ <EN> _> <g> ก็ไม่หายนะครับเนี่ยทำเป็นตัวเลขหนึ่งนะนะก็ไม่หายอ่าอันนี้ไอ้เลขหนึ่งอนะ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่าเป็นสีๆออกมาเป็นแถบๆนะครับอืมซึ่งมีสีดํำไหมก็มีนะแต่ว่าฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับแรนสในรายการ IT Every Time และช่างใจนะครับทางช่อง IT Every Time และช่างใจได้รอยแปดแชร์วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเครื่องพินเตอร์ canon g 3 0 1 0เอ่อไม่แน่ใจว่าปิ้นด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าที่เจอปัญหามาวันนี้ก็คือมันถ่ายเอกสารสีดำไม่ไม่ติดนะครับคือไม่มีอะไรออกมาเลยนะเป็นแบบหน้าขาวๆออกมาเลยนะฮะ เออองจริงมันก็มีคนแนะนำวิธีอยู่ในอยู่ใน Youtube อยู่แล้วนะแต่ว่าเราจะไปตอกย้ำมายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะว่ามันแก้ได้จริงอะไรเงี้ยนะนะก็เริ่มต้นจากการกดปุ่มเปิดนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเนี่ยปุ่มนี้ปุ่มคีมกับไขควงนะครับแฮมเป็นอย่างนี้ สร็จแ,แล้วมันก็จะมีอยู่หลายเมนูด้วยกันเนาะก็ค่อยๆไล่ทําไปนะครับตอนแรกเราทําเป็นเมนูแรกก็ไม่หายนะครับเนี่ยทาเป็นตัวเลขหนึ่งะนะก็ไม่หายอ่าอันนี้ไอ้เลขหนึ่งอะ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่าเป็นสีๆออกมาเป็นแถบๆนะครับอืมซึ่งมีสีดํำไหมก็มีนะแต่ว่าพอลองถ่ายเอกสารสีดําอ่ะ ก็ไม่หายก็ก็ยังเป็นหน้าว่างๆหน้าแบงๆออกมาอยู่นะครับก็เลยลองเป็นเลขสอดูนะอซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นคือการล้างหัวฉีดหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏสุดท้ายก็คือหายนั่นแหลอะอะเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับไม่ได้ถ่ายตอนที่มันแบบไม่มีอะไรออกมาเลยให้ดูเนาะแต่มันไม่มีอะไรจริงๆนะฮะเดี๋ยวก่อน จะจะไม่ได้ทําอันนี้ให้ดูนะมันก็จะเป็นกึดกึดก้าดก้าดอะไรของมันนัะน,นะใช้เวลานานอยู่แต่ว่าจะไม่มีกระดาษออกมานะครับสําหรับเมนูการการการซ่อมนะเมนูที่สองนะครับขอเรียกว่าเมนูซ่อมแล้วกันนะโอเคอ่ะอันนี้ถ่ายสีดํานะครับ <c oughs> นี่คือสีดำนะครับคือมันใช้หมึกสีดำนะแต่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบเกรสเกลนะครับก็คือการไล่ไล่เฉดสีเทาอะไรเงี้ยน,นะอ่ะเดี๋ยวลองลองถ่ายสีดูนะครับจะเป็นการเมคชั่ว่าเราจะไม่น่าแตกแน่ๆเมื่อต้องไปรับลูกค้า <laughs> โอเคอินซ okay. ีแล้วเนาะอิน <c> ซ <oughs> ีแล้วนะครับอ่าระหว่างปิดคลิปนี้ก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับเพิ่มไม่ให้มันคลิปมันเยินเยอะจนเกินไปเดี๋ยวมีคนมามามาแซอีกนะฮะว่าแบบพูดเยินเยอนนี่นั่นนู่นอะไรอย่างงี้นะโอเคลากันไปเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืม <c oughs> กดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์นะครับแชร์ Subscribe นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าลากันไปก่อนบายสวัสดีครับ